หากคุณต้องการจิวเวลรี่ชิ้นงานสวยราคาส่งจากทางร้าน ซาร่า จิวเวลรี่ ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งได้ตรงนี้เลยค่ะ เพื่อให้คุณได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากเราเสมอ
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นงานสวยราคาส่งคัดคุณภาพมาให้คุณทุกชิ้นทุกวันค่ะ ต่างหูตะกร้อชิ้นนี้ คุณสามารถใส่กับชุดได้หลายชุดนะคะ แล้วก็ใส่เข้าถอดออกง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นการคันร่มนะคะ ชิ้นงานน่ารักค่ะ น่ารักมากๆเลยมาในราคาเพียง แปดพันแปดร้อย บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดสี่สอง กรัมค่ะ ตะกร้อชิ้นนี้จะเป็น พลอยที่มีเม็ดใหญ่กว่า number ถัดไปนะคะ เบอร์สอง ประเดี๋ยวจะมีเบอร์สองหน้าตาแบบนี้เหมือนกัน แต่เม็ดตะกร้อจะเล็กกว่า เพราะฉะนั้นจะเรียกชิ้นนี้ว่า ต่างหูตะกร้อเม็ดพลอยใหญ่ๆนะคะ ใหญ่หน่อยแต่ไม่ใช่ว่าใหญ่ใหญ่นะ คือตั้งชื่อให้แตกต่างกันกับเบอร์สองค่ะ เพราะว่าคุณจะได้เรียกง่ายนะคะ เวลาเวลาสั่งสินค้านะคะ เวลาสั่งชิ้นงานก็จะได้เรียกชื่อกันถูกเข้าใจกันไม่ผิดอ่ะนะคะ นี่ค่ะคือไซส์ค่ะ งานตะกร้อเป็นงานที่ฝังพลอยยากนะคะ ต้องใช้ช่างชำนาญค่ะ ต้องใช้ช่างชำนาญการช่างใหม่ๆเนี่ยจะฝังไม่ได้นะคะ และจะมีพลอยทั้งหมดสามสีค่ะ จะเป็นพลอยเนื้อแข็งทั้งหมดและเป็นพลอยแท้นะคะ สีเขียวเขียวส่อง สีน้ำเงินไพลิน สีแดงทับทิมค่ะ ความยาวค่ะ ความยาวอยู่ที่ประมาณสองเซนนิดๆนะคะ ใบหูเราก็จะอยู่ตรงประมาณนี้ ก็ห้อยนิดๆ น่ารักน่ารักค่ะ ใส่เข้าถอดออกง่ายมากนะคะ ง่ายๆ แล้วก็ใส่กับเสื้อผ้าได้หลายเฉดนะคะ ท่านใดชอบงานน่ารักแบบนี้ มินิมอล แล้วก็เรียบง่ายนะคะ เป็นงานไทยๆ ทักได้เลยค่ะ ชิ้นที่สองจะเป็นต่างหูพลอยเล็กนะคะ เป็นพลอยแท้ ชิ้นงานเป็นตะกร้อสามสีเช่นเดียวกันค่ะ เป็นพลอยเนื้อแข็งทั้งหมดนะคะ เขียวส่องไพลินทับทิมค่ะ เป็นงานที่จะต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญการสูงนะคะ เพราะว่าการฝังตะกร้อเนี่ย เป็นการฝังที่ยากมากเลย และเป็นการฝังรอบชิ้นงานเลยค่ะ นี่ สวยนะคะชิ้นนี้ ใครที่ชอบแบบสั้นหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นใบหูของเรา แล้วก็ตรงนี้คือ เนี่ยค่ะ ข้างล่างใบหูติดกับใบหูก็จะมีตุ้งติ้งแบบนี้นะคะ อันนี้คือใบหูตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็จะห้อยอยู่ตรงนี้ติดชิดกับใบหูด้านล่างค่ะ น่ารักค่ะ ใครที่ชอบแบบสั้นๆหน่อย ก็ดูชิ้นนี้ได้เลย วงกลม เม็ดกลมนี้เม็ดกลมตะกร้อนี้ก็เท่ากันนะคะ กับเบอร์หนึ่งแต่ว่าใช้พลอยซี่เล็กๆกว่าค่ะ คันล่มค่ะ งานสวยค่ะ งานสวย สามร้อยหกสิบ องศาเลย เพื่อนมองจากข้างหลังก็สวย คือสวยสวยรอบเลยนะคะ สวยรอบ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ มองหน้ามองหลังมองข้างสวยหมดทุกมุมค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดศูนย์เก้า กรัม ท่านใดชอบนะคะ ทักได้เลยจ้า ตะกร้อทับทิมนะคะ ชิ้นนี้ใครอยากได้แดงล้วน ลองพิจารณาดูค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งรวม หนึ่งจุดแปดสอง กรัมค่ะ สวย สามร้อยหกสิบ องศาเช่นเดียวกัน แล้วก็ แล้วก็ถ้าใครอยากได้สร้อยคอตะกร้อสีแดงแบบนี้ก็มีนะคะ ยังอยู่มียังอยู่นะ แล้วจะใส่เข้าชุดกันได้เลย นี่ค่ะ สวย สามร้อยหกสิบ องศา สวยหน้าสวยหลังสวยข้าง สวยงามมากๆ ใส่เข้าถอดออกได้ง่ายดายค่ะ ราคาน่ารักชิ้นงานน่ารักค่ะ จี้ช้างเพื่อนแก้วมาแล้วค่ะ ชิ้นนี้ใช้ประโยชน์ได้ถึงสองอย่างนะคะ เป็นจี้และเข็มกลัดได้ค่ะ ช้างเพื่อนแก้วเชือกนี้ใช้พลอยที่มีสามสีค่ะ ทับทิมไพลินเขียวส่องนะคะ น่ารักมากๆเลย มาในราคาเพียง แปดพันแปดร้อย บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดหกหนึ่ง กรัมค่ะ ช้างเพื่อนแก้วเชือกนี้ตัวกำลังน่ารักไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เบอะบะนะคะ ไซส์ประมาณ สอง เซนค่ะ ความกว้างความยาวประมาณ สองจุดห้า เซนค่ะ ต่อมาเรามาดูชิ้นงานใกล้ๆกัน พลอยสวย พลอยไฟดีเชียวนะคะ ปรึ๊บ เห็นไหมคะ ไฟดีมากเลย อ่า มองไกลๆ นี่ งานดีไฟดี มี มีงวง มีงาครบนะคะ และด้านหลังก็จะเป็นเข็มกลัดค่ะ เข็มกลัดเข็มแน่นนะคะ แต่ก็ระวังด้วยนะ เวลากัดนะคะ ระวังหล่นนะ ระวังกันด้วยค่ะ พลอยด้านหลังยังวิ้งเลย ยังวิ่งเลย โอ้โห งานดีมาก ห่วงค่ะ ห่วงใช้กับสร้อยเส้นที่ไม่ใหญ่มากนะคะ ห่วงใช้กับสร้อยเส้นที่ไม่ใหญ่มากค่ะ สลึงตันๆน่าจะสวย หรือใช้กับสร้อยอิตาลีก็ได้ งานสวยงานน่ารักนะคะ ท่านใดชอบงานสอง option แบบนี้แล้วก็พลอยสวยๆแบบนี้ทักค่ะช้างเพื่อนแก้วมาเป็นคู่นะคะ เชือกนี้ราคาเดียวกันค่ะ แปดพันแปดร้อย บาท เรือนทอง ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดสี่แปด กรัม เป็นจี้และเข็มกลัดได้พลอยสวยค่ะ ไซส์ขนาดนะคะ ก็คือเท่ากันกับเชือกที่แล้วค่ะ ต่อมาเรามาดูความสวยกันใกล้ๆ พลอยสวย พลอยสวยมีสามสีนะคะ ไพลิน ทับทิม เขียวส่อง มีงวงมีงา ห่วงค่ะ เข็มกลัดค่ะ ด้านหลัง อ่า เด้งดีอะไรดีนะคะ เดี๋ยวถอดปุ๊บ เนี่ยค่ะ เข็มกลัดเด้งดี พลอยด้านหลังอย่างสวยด้วย วิบวับแวววาว งานดีงานสวย เดี๋ยวเช็ดนิดนึง จะยิ่งสวยเลย เดี๋ยวจะให้ผ้านี้ไปด้วยนะคะ ไว้เช็ดเพชรเช็ดพลอยนะคะ นี่ค่ะ ผ้าเป็นผ้าที่ไม่มีเคมี เพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยนะคะ เคมีเนี่ย ผ้าเคมีไม่อยากให้ไปเพราะกัดผิวนะคะ กัดผิวนะโดนแล้วค่ะ ผ้าเคมีกัดผิวคุณถ้าเกิดใช้ผ้าเคมีต้องระวังด้วย เผื่อลืมไปขยี้ตาอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยนะคะ วันนี้จบลงแล้ว ห้ารายการชอบรายการไหนอย่างไร โทรได้ส่งข้อความได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ อ้อ อย่าลืมอีกอย่างหนึ่ง ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยจ้า
ขั้นตอนการสั่งซื้อเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ ขั้นตอนที่หนึ่ง ติดต่อทางร้านผ่าน ไลน์ หรือโทรเบอร์ ขั้นตอนที่สอง ลูกค้าแจ้งเบอร์สินค้าและวันที่ที่ลงคลิป ขั้นตอนที่สาม ทางร้านสรุปยอดและส่งยอดให้ลูกค้า ขั้นตอนที่สี่ ลูกค้าโอนเงิน ส่งสลิปที่อยู่และเบอร์โทรของตนเอง ขั้นตอนที่ห้า ทางร้านจะส่งระบบ อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทย ลูกค้าสามารถรอรับสินค้าได้ที่บ้าน สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน หากเปลี่ยนสินค้า หัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สินค้าชิ้นใหม่ต้องมีราคามากกว่าสินค้าชิ้นเดิม หากส่งคืนทางร้านหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับเปลี่ยนและคืนภายใน หนึ่ง ปี โดยที่สภาพสินค้าต้องสมบูรณ์ ไม่มีการดัดแปลงใดๆ พร้อมกับใบรับประกันค่ะ หากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถทักมาถามได้ตลอด ทักมาคุยกันเยอะๆนะคะ รอคุณเสมอค่ะ